พันธ์เป็นคนตอบเพจเองนะครับ ขอเอาลายแคนลายแคนนะครับลายแคนลายแคนทำนองขอนแก่นนะครับ ตั้งสี่ส่งพี่น้องนอน หากแม่นแบบใดคือชื่นชอบแบบใดสำหรับคนที่ส่งหัวใจสีน้ำเงินมาให้ก็แสดงว่าฮักแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหัวใจสีน้ำเงินคือหัวใจของแม่นจักรพันธ์นะครับ พี่น้องสามารถเข้าไปอยู่ใน เอฟ ซี ของบ้านแม่นจักรพันธ์ได้นะครับ ก็คือบ้านพระเอกขวัญใจแฟนๆนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ได้เป็นเอ่อหมู่ในเฟซแม่นจักรพันธ์ติดต่อแม่นได้ก็คือเฟซแมนจักรพันธ์ก็คือตอนนี้หมู่มันเต็ม แม่ก็เลยสั่งเพจไอ้สั่งเฟซขึ้นมาเป็นบ้านพระเอกขวัญใจแฟนๆนะครับก็สามารถแอดไปได้อ่ะคัดสรรแอดมินที่รู้ใจแอดมินที่รู้ใจนะครับแอดมินที่รู้ใจเป็นแอดมินบ้านบ้านพระเอกขวัญใจแฟนๆก็คืออีกเฟซหนึ่งอ่ะมีสองเฟซบ้านแมนจักรพันธ์นะครับก็คือเฟซแมนแต่มันเต็มตอนนี้นะครับแมนก็เลยสั่งเฟซมาเป็นบ้านพระเอกขวัญใจแฟนๆนะครับแต่ก็จะมีแอดมินดูแลด้วยนะครับทักไปนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าในกลุ่มบ้านแม่นนะครับว่าเขาว่าเป็นยังนะครับ ส่วนใครที่อยากซื้อปลาร้าหรือว่าก๋วยจั๊บก็จะสั่งได้ในเฟซไอเพจเป็นเพจนะนี่ปลาร้าแมนจักรพันธ์แอนจับแมนนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามแม่นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจแมนจักรพันธ์แฟนเพจก็คือจากเพจที่แม่นไลน์อยู่นี่นะครับ สามารถติดติดตามได้ อันนี้แม่นสิตอบเอง แล้วก็มีแอดมินซอยเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าปลาร้าแม่นกับจับแม่นมันตอบว่าท่านก็ให้แอดมินตอบแทนนะครับอ่ะมือนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นหมู่ฟังก่อนรับจากก่อนหนึ่งเสียวก่อนในพี่น้อง เอาก่อนรับจากก่อนส่งพี่น้องก่อนนอนนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพจให้แม่น้ำเด้อนะครับ ใครที่อยู่ในไลน์นี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อนะครับผู้ใดอยู่ในไลน์นี้ถือว่าเป็น เอฟ ซี แม่จักรพันธ์ทุกคนนะครับอ่ะล่ำลาพี่น้องในก่อนล่ำก่อนนี้ก็แล้วกันนะสันๆนะพี่น้องเด้อเออย้ำนะครับไล่นี่ก็คือไล่นุ่งหัวมอนเสือเอ่อเพราะว่าไล่ผู้เดียวปกติคือแม่นให้อ่าบอกพี่น้องว่าทุกๆเสาร์สิสิไล่สิไล่ให้พี่น้องเบิ่งอ่าจะมีการร้องเพลงร้องรำทำเพลงแต่เฉพาะเป็นแบบซี่นี้จะมีฉากจะมีนักร้องจะมีดนตรีคือดนตรีเอ่อเป็นอิเล็กโทรนสดเชื่อมเข้าคอมพี่น้องฟังอยู่ทั้งบ้านก็สิได้ฟังเสียงสดเสียงแบบสดๆคือจังทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ไล่เลยคือรอติดตามก็คือช่วงนี้น้องทีมงานที่สิมาไล่น้ำนะครับอ่าพอเพิ่นเสียกับท่านหารตอนนี้จัดงานงานศพเรียบร้อยแล้วก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วอีกบ่โดนนะครับกับน้องเก๋จามจุลีนั่นนั่นทองฟู่มากวนเขาแล้ว อ่ะร่วมงานกับทีมงานหมอลำซิ่งสิมาไล่ฟังนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกวันเสาร์ วันเสาร์นี่มีแท้แน่นอนแต่ว่าก่อนเสาร์กับพยายามคุ้มอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่างานบุญบ่ทันได้แล้วว่าซั่นว่างานบุญบ่ทันได้แล้วเด้อใจเย็นเด้อสำหรับผู้ใดที่อยาก ฟังไลฟ์สดกับการใส่ชุด จะเต็มทั้งใจรักทุกอย่างที่เป็นแมนจักรพันธ์ขอบคุณนะครับ สำหรับ จังสี่มันต้องจังสี่ แม่นจักรพันธ์ก็คือแม่นจักรพันธ์เด้อ สิไล่สิหยังกะประมาณนี้ขายของ ขายของไล่นู่นไล่นี่ไล่เรียนก็จังได๋ก็ฝากติดตามนะครับแต่ว่าบ่ถิ่ม เอฟ ซี สำหรับคนที่มักม่วนแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ดีใจแห้งที่พี่น้อง สนับสนุน หาลางคนบ่กล้าเข้าถึงกะสั่งปลาร้ากะสั่งก๋วยจั๊บ กะสั่งผ้า ฝากคนนู้นคนนี้ มาบอกว่าคิดฮอดแม่นแม่นได้รับอยู่เด้อแต่บ่สามารถที่สิบอกทุกคนได้ว่า ดีใจดีใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าสิเป็น ทางไทยเฮาทางประเทศต่างประเทศพร้อมนะครับ แล้วก็ฝากไปถึง อ่า เอฟ ซี แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยากเป็นตัวแทนของปลาร้าแมนปลาร้าแมนน่ะเฮ็ดมาห้าหกปีแล้วเด้อพี่น้อง บอกง่ายๆคือแบบว่า บางอำเภอก็บ่ได้ลงเป็นหยังจั่งบ่ได้ลงเพราะว่าทุนมีส่ำนี้ ทุนมีส่ำนี้ จังหวัดละ ตัวแทนสองตัวแทนประมาณนี้บางจังหวัดก็บ่มีมีจังมีตัวแทนแค่สี่ห้าตัวแทนตัวแทนละร้อยสองร้อย ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าสิบโลก็มีแค่นี้ นะครับอยู่ได้ก็ย้อนกำลังใจพี่จะ นี่จะมาญาติอันแมวมาดมหนูข่อย อยู่ได้ย้อนพี่น้องให้ ที่สนับสนุน แม่นจับหยังขึ้นไล่หยังขึ้นก็มาเอฟ มาสนับสนุนก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามแมนนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับบ่มีหยังให้ เสียงร้องเสียงรำช่วงนี้อาจจะขาดไปแด่เพราะว่า แม่นก็ต้องดิ้นรนเพราะหน้าที่ของแม่นเพราะหนี้สินมันจี้คออยู่แม่นกล้าเว้าตรงนี้ด้วยว่าแม่นเป็นคนที่บ่มีเงินเก็บเป็นคนที่ ต้องรับผิดชอบแต่ละเดือนสี่ห้าหมื่นแต่ละเดือนฉะนั้นแล้ว หวังว่าคงสิมีคนใจบุญ ซอยแม่นใจบุญหยังติซอยแช่ซอยไล ซอยอุดหนุนสินค้าส่ำนี้แม่นก็ดีใจแล้วนะครับพยุงกันไปเพราะว่าหมอลำตอนนี้บ่มีงานแล้ว ระเบียบวาทะศิลป์หรือว่าทุกๆคณะไม่มีงานแล้วนะครับพระเอกนางเอกศิลปินทุกคนไปค้าไปขายบางคนก็สิบอกว่าเอ้าเป็นหยังคือถ้าขายของแท้ก็เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหมอลำบ่ได้มีงานแล้วบ่ได้มีค่าโตคือจั่งซุมื้อแล้วฉะนั้นแล้วก็ต้องดิ้นรนเพื่อสิ เอาว่าง่ายๆเขาเจ้าจึง จักสิได้มีค่างวดรถ งวดบ้านลางคนมีหนี้มีสินหลายทางนะครับ พี่น้องบ่ว่าแต่แม่นดอก ศิลปินทุกทน ศิลปินทุกๆคณะ เพิ่นก็มีค่าใช้จ่าย คือจั่งอาชีพหมอลำมันบ่แน่บ่นอนน่ะพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้ก็ส่ำคนตกงานอีก อีกคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วพี่น้องไปกดแชร์กดไลค์ ฝากติดตามเพจแม่น เอ่อ กดเห็นพี่น้องไปกดแชร์กดไลค์น้องผู้นู้นเนี่ยผู้นั้นดีใจนะครับ ดีใจซอยๆกันทำมาหากิน เชื่อว่าทุกคนก็อยู่ในวิกฤตนี้นะครับ อยู่ในวิกฤตนี้ตกงาน จากที่เคยเห็นกำไรเป็นเท่าหนึ่งอาจสิลดมาอีกเท่าหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทุกๆอาชีพ แม่นจักรพันธ์กับว่ามียังไงนะครับ เสียงร้องเสียงรำอาจสิหายไป เพราะว่าแม่นเองก็ต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเด้อพี่น้องเด้อ มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ขอบคุณทุกกำลังใจ เห็นพี่น้องมาเบิงมาแชร์ให้แม่นก็ดีใจแล้วครับบ่จำเป็นต้องเอฟสินค้า แล้วก็ฝากไปถึงคนที่เอฟสินค้ามานำ เอฟแล้วบ่แม่นเอฟเล่นๆเด้อ ก็คือพร้อมที่จะส่งแต่ว่าบ่บ่บ่โอนเงินมาตามที่ตกลงกันไว้แม่นก็บ่ได้สามารถส่งสินค้าให้นะครับ ตัวแทนทางชัยวานบ่ทันนอนครับ นั่งขายครับขอบคุณอีเมลตีทางชัยวานนะครับ ทั้งปลาร้าทั้งก๋วยจั๊บดีใจแห้งนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับไลน์นี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อครับนั่นสิให้
ไป ไปกินข้าวไป
บายบ๊ายบายนะครับ หลับฝันดีทุกคนนะครับ